เอ้า
<laughs> ดังไม่ดังสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับพี่ <laughs> โอ้ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็
โอ้ขอบคุณ มากมาก
วันนี้มาเจออีกรอบหนึ่งนะเฮีย
<laughs> โอ้ขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมาก
<laughs> ครับผม หลังจากที่มีคอมเมนต์แบบดราม่าเยอะมากเฮียรู้สึกไงรู้สึกไง
ก็ดีนะเขา
<laughs> มีคนรู้จักเยอะขึ้นใช่ไหม
มีคนรู้จักเยอะครับจะบวกหรือลบก็ มันแต่มันดีอ่ะ
เออพอ
เพราะว่า
เรามั่นใจของเราใช่ไหม
อันนี้รับประกันฮะ
รับประกันนะรับประกัน
เพราะว่าตั้งแต่ รถเอาไปลงนะฮะ
ครับผม
โอ้โห ทำไม่ทันครับ
ครับผม
นี่วันนี้ก็ลูกค้ามา
วันนี้ชุดใหญ่ก็ลังหมดไปแล้วใช่ไหม
เหลือ หมดไปแล้วหมดไปแล้ว
อันนี้กำลังต่อชุดไหนเนี่ย
เพิ่งประกอบเสร็จตะกี้เนี่ย
กำลังต่อตัวนี้เหรอตัวนี้กี่
ครับผมตัว 500 วัตต์ครับ
500 วัตต์นะครับ
แม้ตัว1,000 วัตต์ไม่ทันได้เห็นแต่ละหมด
อ๋อ <laughs> อ๋อจริงๆแล้วมี1,000 วัตต์
เหลือแต่ชุดนี้
นะครับอันนี้500 วัตต์นะครับ
ครับตอนนี้ตัวนี้ top เลยฮะ top เลย ตัวนี้ท็อปเลยครับ
ตัวนี้ครับ ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ก็ราคาเดิมครับผมชุดหนึ่งก็ 2,000 พร้อม switching ตัวนี้เลย
2,000 ครับผมก็คือให้ switching ไปนะครับ
ครับ จะเล่นไฟบ้านไฟรถได้หมดครับ
ครับผม
อันนี้คือชุดไฟบ้าน
ครับผม
ตัวนี้มันเป็น DC ไอ AC
ครับผม
ใช่ไหมตอนนี้ถ้าเราจะเล่นไฟบ้านมันก็ต้องมีตัวนี้
ก็คือต่อเข้ากับตัวนี้นะครับ
ครับ เปิดไปเลยพี่เช้ายันเย็น
รับรองเลยใช่ไหม
รับรองครับผมส่วนตัวนี้เอาไว้เล่นกับรถตอนนี้มีพัฒนาตัวนี้มาแล้ว
ไหนไหน
เสียบที่ชาร์จบุหรี่
อ๋อ
ไม่ต้องไปต่อไม่ต้องอะไร
ครับผม
ง่ายๆครับเสียบเข้านี้เลย ต่อแบต
ครับผม
USB Bluetooth AUX อันนี้คือการเลือกฟังก์ชันของมัน
ครับ
ตอนนี้ตัวนี้เทคโนโลยีถือว่าสุดยอดครับ
คือว่าพัฒนาขึ้นมาแล้วใช่ไหม
โดยทั่วไปเนี่ยมันจะเป็น 2.1 หมด เนี่ยฮะ 2.1 ทุกตัวเป็น 2.1 หมด
ครับผม แล้ว
แต่พอเรามาทำปุ๊บเนี่ยก็คือทำให้มันเป็น 4.4 อ่ะ
ครับผม
เนี่ยได้2ใบ
ตัวนี้ก็คือได้ชุดนี้
ได้อีกชุดหนึ่งฮะ
ได้อีกชุดหนึ่งนะครับ
ครับผม
การันตีจากพ่อค้า
มันไม่ทัน ตัวนี้ให้แม่เหล็ก220เลยเนี่ย
ครับผม
ให้4ดอก
ตัวด้านล่างเนี่ยนะ
วันนี้เดียว วันนี้มีใบเดียวเอาลองไปก่อน
อ๋อลองดูก่อน อันนี้
บลูทูธใช้เวลาไม่ถึง30วิหรอก
ใช่ใช่คือลงคลิปไปนี่คือ
โอ้
คอมเมนต์ถล่มทลายนะ
ขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> ถล่มทลายมาก คือ
ขอบคุณมากเลย
มีทั้งแบบ ทั้งดราม่าทั้งว่าพ่อค้าขี้โมนี่คือรู้สึกไง คิดยังไงตอนแรกโมโหไหม
ก็ ดีนะฮะ ก็นิดๆฮะ เพราะว่ามันเขาอย่างว่านะพอมาเราไปจริงๆ
เขาไม่รู้กับเราใช่ไหมอ๋อครับ
เขาไม่เคยเห็น เขาไม่เคยเห็นว่ามัน
คือ ยังไงต้องมาดูของจริงนะ
ครับ
แล้วมีลูกค้าโทรหาเยอะไหมครับ
โอ้โห เหลือเชื่อครับผม เหลือเชื่อเลยครับ ต้องขอบคุณลูกค้าหลายๆคนที่เข้าไปดูบางคนโทรมาบอกผมว่าดูแล้วดูอีกอ่ะ
ครับ <laughs> เห็นว่า
คนก็บอกว่า ผมไม่เน้นการขายเน้นการคุย
เนี่ย
บางคนก็ขี้โม้อะไรแต่ก็
เออ มัน
ไม่เป็นไรครับ
เรียกว่ามันเป็นสีสันดีกว่าครับเป็นสีสันนะครับของการขายของนะครับผมก็
ครับ โอ้ยธรรมดาธรรมดา
จะซื้อไม่ซื้อก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับผมครับผม
ครับครับ แต่บางอย่างลูกค้าที่ระยอง
ครับผม
ซื้อแล้วซื้ออีกครับ
อ๋อก็มีลูกค้าที่แบบซื้อแล้วซื้ออีกก็มี
ครับโอ้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือตัวการันตีนะครับอ่ะเดี๋ยว
คือซื้อแล้วก็ซื้ออีกอ่ะแล้วก็บางคน แต่ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่
ครับ
จะชอบ
เออเห็นว่ามีจากไกลสุดจากฝั่งลาวด้วยเหรอครับจากฝั่งสปปลาว
ครับผม ใช่ครับใช่ครับถึงสุวรรณเขตเลยอะ
โอ้นั่นแหละนั่นแหละคือการันตีเลย
ตั้งแต่ เจอคุณพจน์
ครับผม
สงกรานต์เนาะสงกรานต์
<laughs> ผมนานมากนะครับผม
โอ้
ลงคลิปไปนานมากนะครับ เนี่ยนะครับ
สุดยอดเลยครับ
อันเนี่ยนะครับก็คือ
วันนี้จริงๆนะตะกี้นี่ลูกค้าไป6 ชุดแล้วมันก็เลยเหลือ
มันเริ่มต้นจากกี่วัตต์อันเล็กสุดเหรอ
อันเนี้ย ถ้าไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ขายเลย อยู่อย่างเงี้ย
เออ
ตอนนั้นที่คุณพจน์มาลง
ครับมันตัวไหนไม่รู้
อันนั้น เป็นตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะครับ
แต่หลังจากวันนั้นมาแล้วพอมาเสนอตัวนี้
ก็
โอ้
ตัวนี้จะมาแรงสุดนะ
ครับถึงติดลบอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะผมถ่ายภาพนิ่งไว้ก่อน
ถึงติดลบเลยอ่ะ
ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราผมถ่ายให้ดูเดี๋ยวระหว่างรอเขาจูนเสียงนะครับเดี๋ยวผมดูนะครับด้านนี้นะครับก็จะมี นี่นะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ คือ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวพ่อค้าประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ
พอดี
พอดีฉุกละหุกวันนี้ผมตั้งใจ
ผล มันมาผลมันมา
มาหาโดยตรงนะ
ผลมันมาผลมันมา เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอฟังเสียง
ตัววิธีต่อไปแล้วเนี่ย
เนี่ย
อันนี้คือ sub นะครับ
ครับผม
sub นี่จะมี1 2ก็ได้นะฮะ หรือ4ดอกก็คือ1 2 3 4ต่อตรงมาเลยครับ
สี่ดอกนะครับสี่ดอกนะครับ
แล้วมาเส้นเดียวเลยพี่แล้วเข้าที่
มา
S ครับ เข้าที่ S เลยครับ
ครับผม
เนี่ย เข้าที่ช่อง S ครับ ช่อง S จะเป็นโมโนครับผม นี่ช่อง S ตอนนี้กลางแหลม นี่เลยครับ กลางแหลมคือใบเนี้ยได้อีกใบนะ
ครับ อืม
ได้อีกใบหนึ่งเข้าที่
ก็คือได้
LR เลยครับ
ครับผม
ก็คือเอาแหลมต่อเข้านี่เลยแล้วก็ออกมานี่เลยครับ
ออกมา
แล้วก็เข้ากลาง กลางเข้าที่ L กับ R ครับ เนี่ย L กับ R ครับ ไม่ต้องจ้างช่างครับทำเองได้เลย
<laughs> อันนี้ต่อเองก็ได้ใช่ไหม
ครับไม่ต้องกลัวพังไม่ต้องกลัวพัง พังส่งมาเลยเปลี่ยนให้ใหม่ครับ
อันนี้พ่อค้าการันตีแล้วมีคนบอกว่าสายไฟเล็กนี้ได้อย่างเงี้ยได้
เล็กๆพอแล้วครับ
เล็กๆอ๋อ
ครับไม่ต้องเปลืองตังค์แต่ขอให้เป็นทองแดงแท้ครับ
อ๋ออันนี้
ขอให้เป็นทองแดงแท้
ขอให้เป็นทองแดงแล้วกันนะครับ
เช็คได้ยังไงก็คือเช็คจากหัวแรงครับ
อ๋อ
ถ้าทองแดงแท้จี้แป๊บเดียวติดเลย
อืม
แต่ถ้าไม่แท้จี้จนพลาสติกละลาย <laughs> มันก็ไม่ติด
อันนี้คือประกอบให้ดูนะครับผม
ครับผมเนี่ยบางคน บอกว่าไม่มีรีวิวในการต่อให้ดูเหรอ
อืมอันนี้ก็เลยต่อให้ดูเลยนะครับ
พอดีวันนี้คุณพจน์มาเลยพอดีผมทำ YouTube ไม่เอ้ทำ YouTube ไม่เป็น
<laughs> ลงคลิปไปในคนแบบถล่มทลายถล่มทลาย
โอ้พี่ผมยังไม่เชื่อตัวเองเลย
<laughs>
อันนี้นะครับ
เดี๋ยวอันนี้ต่อคืออ๋ออันนี้คือต่อ
อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อต่อสวิตชิ่งนะครับ
อันนี้ไฟบ้านไงแต่ถ้าไฟรถใช้ตัวนี้ตอนนี้มาบลูทูธแล้วครับ
อ๋อ ครับผม
บลูทูธกดเลยฮะ ดังไม่ดีไม่เอาตังค์ ไม่ใช่เอาไม่ดังนะ
ต้องเอา
เอาดังไม่ดีครับ
อ๋อก็คือถ้าดังไม่ดียินดีคืนเงินใช่ไหม
ครับไม่เอาตังค์
อันนี้เขาบอกว่าขับได้อีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้
Initiating sound check.
DJ Christian Naive Remix.
Preparing and initiating bass test.
อันนี้แหลม เบส อันนี้คู่เดียวฮะ
ครับผม
แมวเบส แมวแหลม กลางกลาง
Initiating sound check. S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 ound check. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass. Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocals test.
แล้วเนี่ย stop ได้เลยครับ เราอยากจะหยุดคุย stop เลยครับ stop ได้เลย
อ๋อ
ไม่มีจีไม่มี hum ครับถ้าจี hum เปลี่ยนให้ฟรีครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็ แนวเพลงนี้เลือกได้เลยเลือกเพลงเดินหน้าถอยหลังได้ USB เล่นได้เลย
DJ Christian Naive.
Preparing and initiating treble test.
Stop ปุ๊บหยุดได้เลยพี่
ครับผม
สามารถจะต่อ pre ต่อ mix เนี่ยเอาไว้ร้องเพลงได้เลยนะครับ
ก็คือต่อจากตัวนี้
นี่เลยฮะอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
สมมุติว่าอยากต่อ pre อยากต่อ mix แล้วกัน
ต่อจากตัวเนี้ยนะ
ครับเนี่ยอยากต่อ mix ไม่ต้องทำอะไรครับไม่ต้องไปกดอะไรเลยเสียบเลยครับ
อ๋อ อ๋อต่อแล้วก็
ครับผมแล้วก็ตอนนี้อยากเล่น
อ๋อเราต่อ AX นะครับ
mix
สมมุติเราต่อใส่ mix นะครับอันนี้รีวิวให้ดูนะ
ครับผมนี่เลยครับ
อันนี้นะครับก็คือต่อใส่มิกเซอร์ได้นะครับ
ง่ายๆครับ
ตัวนี้ต้องแปลงด้วยเหรอเนี่ย
นะฮะ
อ๋อต้องต่อตัวนี้ด้วย
mix ธรรมดาเนี่ยแต่ถ้าซื้อ mix เน้นนิดนึงพี่ วิธีการซื้อ mix
ครับผม
ลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจดูตัวนี้เลยพี่ จะต้องมี5 volume ครับ1 2 3 4 5
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้จะไม่ work ตัวนี้ลูกค้าจะไม่ค่อยได้ดู
อันนี้ก็คือตัวเล็กใช่ป่ะ
ไม่ฮะ mix เหมือนกันแต่นี่มัน3อ่ะ มันขาดอะไรไปรู้ไหมขาดเสียงกลางครับ
อ๋อ ครับผม
อันนี้เบสแล้วแหลมเลย
อ๋อมันจะมี
ซึ่งพอเราจะใช้ไมค์เนี่ยมันจะลำบากมากครับ
volume เบส volume แหลมแต่มัน
ใช่มันต้องมีฮะ
ต้องมีกลางด้วยใช่ไหม
ต้องมี เบสกลางแหลมเลย
อ๋อเบสกลางแหลมนะครับ
เพื่อที่จะ
ครับผมอันนี้ต้อง อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการเลือกซื้อนะครับ
คัดเสียงในการใช้ไมค์ได้ง่ายขึ้น ครับ ครับผม เล่น mix ต้องเป็นสไลด์ฮะอย่าเป็น volume
โอ้โหเหงื่อเข้าตาผม เดี๋ยววันนี้จะมาต่อ เขาเรียก AUX ใช่ไหม
ครับผมเล่น mix เล่น mix
ครับผม
อันนี้เราเล่นต่อนะฮะเล่นก็ เนี่ยกด อ๋อผมปิดบลูทูธ
AUX
ครับ ถ้าเสียบปุ๊บมันจะไม่ทำงานอันนี้แค่นี้ มันเข้าเองอัตโนมัติครับ
อ๋อ
DJ Christian Live.
มันตัดเลยครับพอเสียบปุ๊บมันตัดเลยครับตอนนี้เรามาเล่นจากตัวนี้แล้วครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือต่อเข้า
ครับผม
mix นะครับ
ตอนนี้เราไม่บลูทูธจากตัวนี้แล้วไม่เอาแล้ว
อ๋อเราก็จะมาเข้าตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม กดตัวนี้ให้กระพริบเลยครับ แล้วเราหาบลูทูธเลยครับมันจะขึ้นแล้วครับเนี่ยกดเชื่อมต่อไปเลยครับ ปั๊บ ตอนนี้เราไม่เล่นตัวโน้นละ เรามาเล่นตัวนี้แทน อันนี้เล่นจากตัวนี้แล้วนะ
ครับผมอ๋ออันนี้เล่นผ่าน mix นะครับ
เล่นจากตัวนี้แล้ว ครับ
เดี๋ยวนะครับพอดีติดโฆษณานิดนึง
เล่นบลูทูธดำไม่เป็น
<laughs>
เสร็จแล้วครับ
ครับผม
อันนี้ จากที่ว่าโอเคแน่นอยู่แล้ว แต่ตอนนี้แน่นตึกเลยฮะ
คราวนี้รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ
เนี่ยฮะ ยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับเล่นปั๊บ
ครับ
DJ Christian
ตอนนี้จะจัดขึ้นเยอะครับ
Preparing and initiating bass test.
อันนี้จะหนักขึ้นนะ
ซ้ายขวา ตั้งตัวนี้ไว้12 นาฬิกาตอนนี้จะกลายเป็นเอฟเฟกต์แล้วเห็นป่ะ เอาไว้เล่นใหม่
มีเอฟเฟกต์ใหม่ในตัว
Initiating sound check. Sound check. Sound
ตอนนี้จะแรงจะอัดขึ้นครับ
อืม
ต่อมิกก็ง่าย EQP ไม่ต้องใช้ครับ ถ้าเราไม่เล่นเรากลับมาเหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรครับไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้น
ครับผม เราก็แค่ถอดออกใช่ไหม
ครับปั๊บปั๊บ ปั๊บปิด
เอออันนี้คือการใช้งานนะครับที่ง่ายนะครับ
ครับ แล้วไปเล่นนู่นเลยครับ
แล้วก็เล่นต่อจากตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ต้องเชื่อมต่อบลูทูธอีกไหม เดี๋ยวนะครับแป๊บ
Initiating vocals test.
อันนี้ก็คือเล่นผ่านจากตัวนี้นะครับ
Quality.
Quality man ang low. Pero ang operator, wala quality.
ตัวนี้จะใส่ขึ้น
Abaw.
คือที่ผมไม่ต่อมิกมันจะดูเยอะไปพี่ถ้ามันดูเยอะไปลูกค้าก็เฮ้ยใส่อะไรเยอะแยะ
อ๋อ
นี่มาดูนี่นะจะมาซื้อนี่นะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ นี่ฮะตัวคนที่
คนนี้เหรอ
นี่แหละคนนี้เลยครับ
ครับผมใช่ คนเอาเดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกค้าก่อนดูจากคลิปไหนครับ
ที่ทำให้ผม
ยูทูบเหรอครับ
ดูจาก YouTube ใช่ไหมครับ
จำไม่ได้ว่าคลิปของใคร
นี่เนี่ย
อ๋อผมมารีวิวใช่ใช่
อ๋อนี่ ผมดูซอยตามซอยมาเลย
อ๋อ
ซอย 10
ปกติเขาจะอยู่ริมทางโน้นนะวันนั้นผมมาเดินตามหา
แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่มาจากพี่
อ๋ออันนั้นเป็น
ผมก็ใช้ตัวหนึ่งอยู่แต่
อาจารย์
วันนั้นเราจะซื้อเพิ่มอีกสักตัว
ตัวนี้ราคาเดิมครับพี่2,000